สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะทุกท่านนะครับ ผมก็ได้เล่าให้ FC ฟังเนาะนะครับ ได้เล่าให้ FC ฟังเมื่อช่วงเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเนาะนะครับ ถึงสถานการณ์การสู้รบนะทุกท่านนะ สถานการณ์การสู้รบนะครับของระหว่างฝั่งเขานะยิงมาหาเรานะท่าน ฝั่งเขมรนะท่าน ฝั่งเขมรยิงมาหาเรา แล้วเราก็ปกป้องนะครับ ประเทศของตัวเองนะท่าน จนทำให้ในเขตจังหวัดนะท่าน ในเขตอำเภอนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แนวชายแดนนะท่านนะครับ ก็ต้องอพยพกันจ้าละหวั่นเลยนะท่าน ล่าสุดนะท่าน ผมก็ได้รับโทรศัพท์นะ ล่าสุดก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวนะ พี่สาวที่อยู่ศรีสะเกษนะ อยู่อำเภอขุนหาญนะท่านนะครับ ตอนนี้นะครับทางอำเภอขุนหาญนะ ให้ประชาชนนะท่าน ให้ประชาชนนะครับ ออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับ เนื่องจากนะฝั่งเขมรเนี่ยเขาใช้อะไรนะ จรวด เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกอะไรนะ จรวดอะไรที่มันยิงได้ 130 กิโลนะ มิสไซล์ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางบ้านพี่สาวเนี่ย ทางการเขาไม่ให้อยู่นะท่าน เขาให้ทุกคนเนี่ยออกจากพื้นที่นะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับ บางคนนะครับ อาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ อยู่ดูแลในส่วนของไปดูพวกสัตว์เลี้ยงพวกอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้พี่สาวนะฮะกำลังมุ่งหน้านะจากศรีสะเกษนะครับ จากศรีสะเกษมาที่สกลนคร ตอนแรกนะว่าจะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง พอไปแล้วคือด้วยความที่ครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงนะ มีหลาน ก็คือมันนอนไม่ได้หลับ ความเป็นส่วนตัวอะไรก็ไม่ได้มีนะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยตัดสินใจนะ เดินทางมาที่บ้านนะครับ มาที่บ้านสกลนครนะ มาที่บ้านเกิดนะครับ เพิ่นพี่สาวผมไปได้ผัวอยู่โน่นนะ อยู่ศรีสะเกษนะ อยู่อำเภอขุนหาญนะท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยทิ้งบ้านนะครับ ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับ ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่ทาง หน่วยงานที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ แต่ว่าพี่สาวผมเนี่ยไม่ได้ไปนะท่านนะ กลับมาอยู่บ้านสกลนะครับ มาอยู่บ้านผมนะ กำลังเดินทางตอนนี้น่าจะถึง น่าจะเลยอำนาจเจริญแล้วนะท่าน เลยมาถึงอำนาจแล้วนะท่าน คาดว่าน่าจะมาถึงที่บ้านผมเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนนะครับ น่าจะมาถึงตรงนี้ประมาณเที่ยงคืน ผมก็ได้เตรียมห้องนะครับ เตรียมบ้านเตรียมอะไรไว้รอนะ กวาดบ้านถูบ้านไว้รอนะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ภาวนาขอให้ฝนจะตกหนักนะครับ แล้วก็คุณยายเนาะนะครับ หรือว่าแม่ย่าเนาะท่าน แม่ย่าของพี่สาวนะ แกไม่ได้กลับมาด้วยนะท่าน แกยืนยันว่าแกจะอยู่ที่นั่นนะครับ ถึงแม้แกจะกลับ แกก็กลับไม่ได้ เพราะแกเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แกก็ต้องไปดูแลลูกบ้านของแกนะท่าน แกเป็นผู้ช่วยนะ แกเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ เปิ้นต้องไปดูแลนะครับ ความเป็นอยู่ของหมู่บ้านนะครับ ไปดูแลในศูนย์พักพิงอะไรนะ ไม่ได้ดูแลในบ้านหรอก ในหมู่บ้านตอนนี้กลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นหมู่บ้านร้างเลย ไม่มีคนนะ เขาสั่งอพยพออกหมด จะมีแค่ทหารนะ ทุกท่าน จะมีแค่ทหารนะครับ เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ส่วนในส่วนที่ผมพูดไปเมื่อวานนะ ส่วนที่ทำไมถึงชาวบ้านบางคนทำไมถึงไม่อยากอพยพนะ ก็เป็นเพราะว่าเขามีสัตว์เลี้ยงนะท่าน บางคนเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ฟาร์ม เขาเลี้ยงกันเป็นร้อยๆตัวเนี่ย เขาก็เสียดายนะท่าน เขาก็เสียดาย แล้วเขาก็ไม่อยากทิ้งไปไหนนะ เขาก็อยากยืนยันอยากอยู่กันหลายคน แต่เขาไม่ให้อยู่นะครับ พี่สาวผมก็เช่นเดียวกันนะท่าน มีวัว มีควาย แล้วก็มีฟาร์มหมูนะ มี ไม่ใช่ฟาร์มหมูหรอก เป็นเลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูประมาณ น่าจะประมาณกี่ตัวไม่รู้ 10 ตัวนี่แหละนะ แล้วก็วัวควายอีกนะ วัวก็เป็นวัวพันธุ์อีก พันธุ์วัวตัวใหญ่ๆนะ แล้วก็มีพี่สาวก็มีอาชีพกรีดยางเนาะท่าน มีอาชีพกรีดยาง แล้วก็รับจ้างทั่วไปนะครับ รายได้ก็ไม่มี เงินจะเติมน้ำมันอพยพก็แทบจะไม่มีนะครับ ผมก็เลย โอ้ ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งเศร้า เพิ่นก็หาเงินได้แต่ละวันได้ 400-500 สองผัวเมีย วันหนึ่งก็ได้ 400-500 รับจ้างนะ ไปรับจ้างกรีดยางนะ รับจ้างกรีดยาง ไม่มีสวนเป็นของตัวเอง ไปรับจ้างเขา วันที่ระเบิดลงก็ยังพากันไปกรีดยางอยู่ ไม่ไปก็ไม่มีเงินนะครับ ส่งงวดรถอีก ส่งลูกสองคนเรียนอีกนะครับ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เศร้าใจพี่น้องเอ้ย ไม่มีเงินจะเติมน้ำมันมา ไม่มีเงินที่จะเติมน้ำมันอพยพมาอีก โอ้ย งานนี้แหละ ผมสงสัยจะต้องได้ช่วยค่าน้ำมันนะตอนกลับอะ ดูแล้ว อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ 400-500 พันก็ไปช่วยกันไป ในยามที่ลำบากนะครับ เอา ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดนะท่านนะ เกี่ยวกับครอบครัวผมนะท่านที่อพยพนะ กระทบเหมือนกันนะท่าน ครอบครัวผมก็กระทบเหมือนกันนะ กระทบโดยตรงเลยนะท่านนะ หลานผมสองคนเป็นผู้หญิงนะ ก็กำลังเดินทางมานี่ แต่ว่ายายนะ ยายของเด็กๆไม่มาด้วยนะ เนื่องจากคุณยายเพิ่นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย มันก็เลยจำเป็นต้องอยู่นะทุกท่าน ก็ถือว่าให้คุณยายเพิ่นอยู่ดูแลทางโน้นไป เพราะเพิ่นอยู่ที่ศูนย์พักพิงก็สามารถวันไหนที่ไม่มีจรวดยิงเข้ามา เพิ่นก็อาจจะปล่อยให้เข้าไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะทุกท่านนะ แต่ว่าได้ข่าวมานะทุกท่านว่า ถ้าเกิดวัวควายโดน ถ้าระเบิดลงเนาะ ถ้าระเบิดลงอ่ะ วัวควายตายนะ วัวควายตายเนี่ย ทางรัฐเขาก็ช่วยอยู่ ตัวละกี่หมื่นไม่รู้นะ 2 ถึง 3 หมื่นประมาณนี้แหละนะ 20,000 30,000 ประมาณนี้แหละ ตัวหนึ่งเนี่ยเขาชดเชยให้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีวัวมีควายน่ะ ก็จำเป็นต้องปล่อยทิ้งอะนะทุกท่าน ก็คือต้องปล่อยครับ มัดเอาไว้ในคอก แล้วก็คือหาฟางเอาไว้ให้มันกิน หาน้ำเอาไว้ให้กิน ให้มันอยู่ได้วันต่อวันอะนะ เพราะว่าวัวควายเนี่ย ถ้าเรามีฟางแห้งให้มันอะ มันก็อยู่ได้แล้ววันหนึ่งอะ แต่ถ้าหลายหลายวันติดเนี่ย เป็นอาทิตย์ เป็น 2-3 อาทิตย์เนี่ย ก็อาจจะ วัวควายก็อาจจะ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดมีระเบิดลงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะตกใจวิ่งเนาะ วิ่งหนีนะครับ หรือว่าอาจจะหลุดหายไปนะท่าน ในหมู่บ้านเขาก็น่าจะมีจัดเวรยามคนเข้าไปดูอยู่แหละนะท่านนะครับ แต่ละหมู่บ้านเขาก็มีมาตรการของเขาอยู่นั่นแหละ ไม่ถึงขั้นว่าปล่อยร้างทิ้งแบบไม่มีคนอยู่เลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ในช่วงดึกๆนะท่านนะครับ ช่วงดึกๆจะมีพี่สาวจากศรีสะเกษนะ อพยพมาอยู่ที่นี่นะท่านนะครับ เป็นการด่วนนะครับ ซึ่งตอนแรกว่าจะมาแต่เมื่อวาน แต่เขาขอดูสถานการณ์วันนี้ พอถึงวันนี้เนี่ย ทางไอ้เขมรเนี่ยมันมีจรวดฮะ มีจรวด ที่สามารถยิงไกลได้ 130 กิโลนะครับ ซึ่งมันถึงตรงนั้นนะท่าน มันถึงตรงที่พี่สาวอยู่นะท่าน มันถึงมันเลยไปอีกนะ เพราะนั้นเพิ่นก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัย ก็เลยให้สั่งให้อพยพนะ คนในพื้นที่ออกทั้งหมดนะ แล้วศูนย์อพยพที่เขาจะพาไปนะ โอ้โห คนเยอะมากทุกท่าน คนเยอะแล้ว การกินการอยู่ห้องนงห้องน้ำนอน คือก็ต้องอยู่รวมกันหมด ถ้าใครมีญาติในที่อื่นก็ถือว่าเป็นความโชคดี ถ้าคนไม่มีญาติหรือไม่มีที่ไป ก็ต้องไปศูนย์อพยพนะครับ เพราะนั้นก็เห็นใจชาวบ้านนะท่าน ไม่มีเงินก็ต้องหาเงินมาเติมน้ำมันอพยพนะ เห็นใจนะท่าน เห็นใจชาวบ้าน บางคนเขาก็มีภาระหน้าที่ มีหนี้มีสิน ต้องกินต้องอยู่นะครับ เอา เป็นกำลังใจให้ทุกคน โคตรเข้าใจเลยทุกท่าน แล้วก็โคตรเห็นใจเลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ กินอยู่ยังไง ผมเห็นหลายๆช่องเขาเอาลงในศูนย์พักพิงนะ ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะ ก็ต้องได้นอนเรียงกันยาวๆ คือเอาเสื่อเอาสาดอะไรมาปูนอนอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรนะ เวลาผมนอนกลางคืนนะ ผมปิดประตูหน้าต่าง เสียงเงียบ ผมชอบนอนเสียงเงียบๆ ถ้ามีเสียงเจ๊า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 เนี่ย นอนไม่หลับ ง่วงแค่ไหนก็ไม่หลับนะ ถ้าเป็นผมนะ เจอสถานการณ์แบบนั้น ผมคงจะ โอ้ กินอยู่ลำบากนะพี่น้องเอ้ย กินอยู่ลำบาก นอนยังไงล่ะ คนพูดเสียงดังเจี๊ยวเจ้าเจี๊ยวเจ้า หลับไม่ลงทุกท่านนะครับ โอ้ ภาวนา อย่าให้มีถึงตรงนี้เด้อ ให้มันจบเรื่องราวร้ายๆเนี่ยไปด้วยดีซะ เห็นแล้วสงสารนะทุกท่าน สงสารทุกคนเลย ที่ต้องไปอยู่อย่างแออัดนะ แล้วก็ญาติพี่น้องผมก็กระทบไปด้วยนะ แล้วทีนี้หลานๆผมที่กลับมาเขาก็เป็นห่วงยายเขา เขาก็อยากให้ยายมาด้วยนะ อยากให้ยายมาด้วย ยายก็ไปไม่ได้ด้วยภาระหน้าที่ ยายเป็นผู้ช่วย ยายเป็นผู้ช่วยก็ต้องดูแลลูกบ้าน ต้องดูแลนะ จะทิ้งหน้าที่มาก็ไม่ได้อีกนะครับ ดูแลลูกบ้านไม่พอ ก็ต้องดูแลวัวควายอยู่ที่บ้านอีกนะ ไม่รู้ว่ามันจะกินอยู่ยังไงนะครับ ก็อย่างที่เขาว่าล่ะ ทรัพย์สินไม่ตายหาใหม่ได้ แต่ก็ยังกว่าจะได้นะ มันก็ไม่ง่ายนะ หามาทั้งชีวิต เขาก็สละ ให้เขาสละ เขาก็ยาก ทำใจยากเหมือนกัน เข้าใจเลยนะท่าน เอา เดี๋ยวตอนดึกๆนะ ประมาณสักเที่ยงคืนนะท่านนะครับ เด็กๆน่าจะมาถึงนะท่านนะครับ ตัดสินใจอพยพมานี่นะฮะ ไม่ได้ไปศูนย์พักพิงนะครับ ออกมาตั้งแต่ ช่วงกี่โมงไม่รู้นะ จำไม่ได้ รถติดมากนะ กว่าจะออกได้จากพื้นที่นะ รถติดมาก แล้วก็น้ำมันเนี่ยไม่มีเติมเลยนะ หาที่เติมน้ำมันยาก เพิ่นว่างั้นนะ แล้วก็ระหว่างการเดินทางเนี่ยฝนตกทุกท่านนะ ฝนตกนะ บางพื้นที่ก็ตกแรงตกเบานะ เดินทางลำบาก ขับรถเร็วไม่ได้อีกนะ เฮ้ย มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย อยู่ในจังหวะช่วงที่ต้องจ่ายงวดรถอีก พี่สาว โอ้ย ต้องจ่ายงวดรถ แล้วก็ โชคดีที่เด็กๆ เขาสั่งให้ปิดเรียนนะ เขาสั่งหยุดโรงเรียน สั่งหยุดโรงเรียน แต่ว่าเขายังไม่ได้สั่งหยุดงวดรถเลย <laughs> ถ้าเป็นไปได้น่าจะมีประกาศออกมาเลยว่าใครที่ผ่อนรถ ผ่อนรถบ้าน ผ่อนที่ ผ่อนอะไรอยู่ ระงับการจ่ายชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ก็สงสารคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เครียดกับสงครามก็พอแฮงแล้ว ต้องมาเครียดกับงวดรถอีก งานเข้าเลยทีนี้ สงสาร สงสารนะท่าน อันนี้คือเล่าให้ฟังนะ เล่าให้ฟังนะ โชคดีที่ผมไม่มีงวดรถนะ โชคดีที่ผมเนี่ยไม่มีงวดอะไรเลยนะครับ หากินใส่ปากไปวันๆ นะทุกท่าน ก็โชคดีไปนะครับ บางคนเขาภาระหน้าที่มีเยอะ เขาก็ไม่อยากหยุดงาน เพราะว่าหยุดงานถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย หลายๆ คนต้องหยุดงาน แต่ปากก็ต้องกินเหมือนเดิม ปากก็ต้องกินเหมือนเดิม มีค่าใช้จ่ายนะ บางคนเขาก็ไม่ได้ไปศูนย์พักพิงไง เขามีญาติพี่น้องที่จังหวัดอื่น เขาก็กลับบ้านเขานะครับ เหมือนพี่สาวผมนะก็มาที่นี่นะครับ โชคดีที่มีพ่อแม่ที่อยู่สกลนครนะครับ ก็พากันมาอยู่ที่นี่แหละ ผมก็ให้อยู่บ้านผมนี่แหละ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ช่วยเหลือกันไปนะครับ อ่ะ โอเค ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ